ครับวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าการจังหวัดลำปางนะครับในการส่งมอบครุภัณฑ์เป็นเครื่องขัด กระเทาะเปลือกเชอรี่นะครับซึ่งก็เป็น กาแฟซึ่งสุกนะครับผิวสีประมาณสีแดงหรือสีชมพูนะครับซึ่งทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านแม่แจ่มนะครับซึ่งมีแหล่งปลูกกาแฟประมาณ สามพัน กว่าไร่นะครับและพื้นที่สูงนะครับตั้งแต่ หนึ่งพัน เมตรจากนั้นผลิตขึ้นไปนะครับกาแฟบ้านแม่แจ่มนี้จะมีคุณภาพที่ดีมากจะหอมนะครับและรสชาติดีมีเอกลักษณ์ของบ้านแม่แจ่มนะครับวันนี้คุณภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะครับเรามอบให้ทางกลุ่มหาจัดการเนื่องจากว่าทางสมาชิกกลุ่มนะครับในเวลาที่เก็บผลผลิตมาแล้วเนี่ยนะครับจะ จะจะหายากในการที่ทำไอ้เปลือกเชอรี่นะครับเพราะฉะนั้นเราสนับสนุนเครื่องเปลือกเชอรี่เนี่ยเพื่อจะให้เกษตรกรสามารถเก็บแล้วก็ไปบ่มเพาะได้ได้ทันในการที่จะคั่วและบดต่อไปครับอันนี้ก็เป็นโครงการที่ท่านผู้ว่าจังหวัดนะครับมอบให้ทางกลุ่มสมาชิกชุมชนกาแฟบ้านแม่แจ่มครับ